สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา 8 โมง 38 ครับ เดินทางมาฮอดบ้านแพงครับ บ้านแพง ตำบลบ้านแพงนะครับ ไปโดมพี่น้องเอ้ย หลังจากออกงานมาเรายังไม่ได้มาโดมเลยนะ ไม่รู้ว่าโดมเป็นอย่างไรตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลนะครับ ตั้งแต่มื้อเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันที่ 24 สิงหาบ่ อันนี้ก็รัฐบาลลำเพลินโชว์ใช่ไหม ลำเพลินโชว์มันบ่มีงานเด้ แม่น สาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ออกเดินทางมาแล้ว ถึงหน้า ถึงหม่องอัน อิหยังก็ โดมครับ โดมสาวน้อย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โดมสาวน้อย วันนี้เราก็จะได้เห็นกันแล้วทุกคน ตื่นเต้นจังเลย นี่ครับ หม่องเฮาซ้อมเป็นเดือนแรมเดือน แล้วก็ออกงานครับ วันนี้บ่มีงานพี่น้องครับ ในวันที่ไม่มีงาน เรามาเอาของให้น้องเบียร์ เราก็จะกลับบ้านที่กาฬสินธุ์เลยครับ ยิงยาวเลย อยู่โดมตอนนี้นะครับ บรรยากาศที่ไม่ได้เห็นนานแล้ว คิดถึง โอ้ คิดพ้อตอนนั้นเนาะ รถจอดเต็มโดมเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ถึงแล้วนะฮะ โดมสาวน้อย จักเป็นยังไงเนี่ยปุ๊ อันนี้รถออกใหม่นะ สองคัน ป๊าด เพิ่นคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ ดูสิ คือโดมมันเวิ้งว้างมากเลยทุกคน ดู โดมเวิ้งว้างมาก
มันเงียบ
เงียบจัดเลยอ่ะ เออ อีหลีอ่ะ โดมเวิ้งว้างแฮง นี่ของลำเพลินโชว์ เอาเต้ๆ อยู่นี่ติ มันเฮ็ดสุดบ่ เอาอยู่ลำเพลินโชว์ ตูม
เวลาเขาต้องหัวทำอะไรหนู
นี่ครับ บริเวณโดม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาของอยู่บ้านบอสก่อน ครับ นี่รถบอสก็จอดอยู่นี่แหละ คันที่ใช้งานก็มีฮุนไดครับ BMW ของซอ จอดตรงนี้ก่อน ไปเอาของที่บ้านบอสนะครับ ไป เดินทางต่ออีก 150 กิโล เดินทางต่ออีก 150 ว้าว ไปล้างรถมาใหม่ก็เปลี่ยนคือเก่า แต่ว่าก็เบาะน่ารักดี สวัสดีครับ ว้าว ของเยอะจังเลย
เยอะมากเลยที่สุดเลย
ปวดเยี่ยวสิดิ หาพ้อบ่ของเจ้าของอะ นี่ไม่ใช่ มันเป็นอีหยัง
อย่าถ่ายที่เขาไปถ่ายในกระดูก
บ่ได้ถ่ายเด้ล่ะ เขาถ่ายหนูนี่ไหม
อันนี้พอแล้วอันหนึ่ง
มันกะหลายคักโพด
เหลือสองวงแล้วบัดนี้ ก็เลยเขาเจ้าบ่ได้ เหลือจะมาให้กันเลย
เห็นไป
น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง
เบิ่งดีๆ ซะก่อน รื้อเบิ่งทุกอัน ชุดหยังอีก ฮะ ชุดอีหยัง
ตั้งแม่ชีก็ไม่แก้มแม่
อ๋อ ชุดอันขึ้นฉากติ เออ เดี๋ยวย่างเลาะก่อนเด้อ นี่ครับบรรยากาศ เออ เราไม่ได้มาโดมนานแล้ว ตั้งแต่ 24 สิงหา จนฮอดมื้อนี้ ป๊าด ตอนนั้นเนาะ เดิ่นกว้างๆ จนว่าเต็มเบิด รถหลายครับ ตอนนั้นมีสองวงมาซ้อมด้วยกัน ตอนนี้คือลำเพลินโชว์ออกงานแล้วครับ ตอนนี้ลำเพลินโชว์ก็ไม่มีงาน ลำเพลินโชว์มีงานกัน อยู่จั่งซี้ล่ะ ครับ บรรยากาศ บรรยากาศที่โดม คอสตูมใช่ไหม เงียบเหงาอยู่เด้พี่น้อง เงียบอีหลีเลย เงียบจริงๆ เลย ตอนนี้อยู่ที่ โอ้ อันนี้เป็นของลำเพลินโชว์หรือมั้งนี่ ป๊าด อันนี้รถอะไรเอ่ย ไม่รู้เอ่ย ความเปลี่ยนแปลง ดูดีสติกเกอร์ใช่มั้ง อันนี้รถแห่ นี่รถแม่ปี เขาก็เด็กเลือกออก ลมพัด ป๊าด พี่น้อง ประตูผู้ใด ประตูวง นี่นะครับ บรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ ป๊าด มาฮอดแล้ว ซักผ้าครับ สวัสดีครับ